สวัสดีท่านผู้ชมช่องข่าวคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มานำเสนอข่าวนะครับแล้วก็คุยกันหลังเกมไทยปะทะเวียดนามสักเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ผู้บรรยายกล่าวออกมาตอนเริ่มเกมนะครับก็คือประเด็นที่น่ากังวลนะครับนั่นก็คือคณะผู้ตัดสินที่มาจากประเทศเกาหลีใต้ทั้งคณะเลยครับทั้งผู้ตัดสินในสนามแล้วก็ผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ ด้วยนะครับ ก็กังวลกันนะครับว่าเอ๊ะมันจะมีผลต่อการตัดสินหรือเปล่านะครับเพราะว่าโค้ชของทีมชาติเวียดนามก็เป็นชาวเกาหลีใต้ครับ ทีนี้เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมนะครับเวียดนามซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าแห่งการเล่นคนมาหลายปีดีดักนะครับวันนี้ก็ไม่ต่างจากเดิมเลยครับสืบสันดานจากยุคปาร์คฮังซอนะครับเล่นคนอีกแล้วครับนาทีที่สี่เปิดปุ่มเล่นโจนาธานลงไปหมอบบนพื้นหญ้าเลยครับทีมแพทย์ก็ต้องเข้ามาดูอาการนะครับจริงๆแอดก็อยากจะบอกนะครับว่าวินาทีที่คุณคิดเล่นคนนะครับคุณก็แพ้แล้วครับลองดูทีมระดับโลกอย่างญี่ปุ่นก็ได้ครับเขาก้าวข้ามการเล่นคนไปนานแล้วนะครับทีมชาติไทยเองก็ไม่ได้เล่นคนมานานแล้วนะครับ ในเกมนี้นะครับสิ่งที่ไทยต้องการก่อนเลยก็คือหนึ่งลูกแรกนะครับที่จะทำให้ไทยตีเสมอเวียดนามนะครับสกอร์รวมเนาะทว่านาทีที่แปดนะครับไทยก็โดนจนได้ครับโดนเวียดนามทำประตูจากความผิดพลาดของไทยเองนะครับโดนนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับกลายเป็นตามอยู่สองประตูนะครับรวมเนาะก็เลยเครียดกันเลยครับ นาทีที่สิบสามนะครับวีระเทพโดนเสียบอีกแล้วครับถึงขนาดวีระเทพที่ไม่ค่อยจะโมโหง่ายๆนะครับก็ถึงกับออกอาการโมโหออก action เลยครับต่อกลับเหงียนไปนะครับก็เลยกลายเป็นโดนใบเหลืองทั้งคู่ไปนะครับทั้งทางวีระเทพเองแล้วก็ทางเหงียนด้วยนะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยแอดว่าการเล่นคนเนี่ยมันไร้สาระมากเลยนะครับแทนที่จะเอาเวลาไปเล่นบอลพัฒนาตัวเองนะครับกลับกลายเป็นตั้งจิตพาคนอื่นลงต่ำนะครับบาดเจ็บไปด้วยกันอย่างเงี้ยแบบนี้ยิ่งเล่นยิ่งตกต่ำนะครับวิธีเล่นแบบนี้ทำได้แค่ในอาเซียนนี่แหละครับออกนอกอาเซียนไปเล่นระดับเอเชียก็กลายเป็นทีมรองบอลทุกทีแล้วครับ แอดว่านั่นคือหนึ่งในสาเหตุที่เวียดนามไม่สามารถก้าวออกจากอาเซียนเข้าสู่ระดับเอเชียได้นะครับ พอมาถึงนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับไทยก็กลับมามีความหวังมากขึ้นครับเมื่อเบนเดวิสนะครับยิงจากนอกกรอบเขตโทษครับลูกบอลพุ่งแฉลบพื้นผ่านมือผู้รักษาประตูเข้าไปอย่างสวยงามเลยครับก็ตีเสมอมาได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับทำให้สกอร์รวมเนี่ยไทยกลับมาตามแค่ลูกเดียวเช่นเดิมครับ ส่วนนาทีที่สามสิบเอ็ดนะครับเกิดเหตุนะครับเป็นอุบัติเหตุขึ้นครับเหงียนซนซอนนะครับดวลเดี่ยวกระชากหนีพรรษาไปได้กะจะทำประตูแล้วครับแต่เกิดอุบัติเหตุล้มลงไปเองนะครับนอนร้องลั่นเลยครับบนพื้นหญ้าตอนแรกเนี่ยครับก็นึกว่าเขาจะแกล้งเจ็บเหมือนนัดที่แล้วหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเจ็บจริงครับจากภาพช้าเนี่ยดูเหมือนจะแข้งหักเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงคงต้องรอนะครับว่า อาการบาดเจ็บของเหงียนซนซอนนะครับว่าจะมีการแถลงการออกมาว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นาทีที่ สี่สิบแปด นะครับ ผู้บรรยายอัปเดตอาการเหงียนซวนซอนนะครับว่าเอ็นไขว้ขาดครับ ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับที่ไม่หักนะครับ เพราะว่าดูจากภาพช้าแล้วเนี่ยตอนแรกนึกว่าแข้งหักเลยครับ วันนี้ผู้บรรยายบอกกรรมการค่อนข้างปล่อยนะครับ ไม่ให้ฟาวล์กับผู้เล่นนะครับ ซึ่งกรรมการแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับตำรวจไม่บังคับใช้กฎหมายนั่นแหละครับ โจรก็จะชุกชุมนะครับ ทำผิดมากมาย สุจริตชนก็จะอยู่ยากนะครับ ไม่ต่างกันเลยครับเวียดนามที่ค่อนข้างจะเล่นคนนะครับ ทีมไทยก็เลยเล่นยากไปเลยครับ นาทีที่ หกสิบสี่ นะครับ สุประโชคซัดไกลเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับ แต่ว่าก็เกิดดราม่าขึ้นนะครับ เมื่อเวียดนามคิดว่าควรจะเป็นไทยนะครับ ที่ต้องเตะส่งคืนมาให้เขานะครับ ก็เลยไม่เข้าประกบนะครับ แล้วก็สุดท้ายกรรมการก็ตัดสินว่าเป็นไทยที่ได้ประตูไปนะครับ เพราะว่าก็ไม่ได้ผิดกติกาอะไรนะครับ ซึ่งภายหลังภาพก็ปรากฏว่าเป็นกรรมการนะครับ ที่ปล่อยให้เล่นในจังหวะนี้แต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ จะผิดจะถูกยังไง เหตุการณ์เนี้ยก็ต้องกลายเป็นประเด็นให้ชาวเวียดนามนำมาพูดซ้ำกันแน่นอนครับ หลังจากสกอร์รวมกลับมาเสมอกันที่ สามต่อสาม นะครับ สถานการณ์ในเกมก็แรงขึ้นนะครับ เวียดนามก็เล่นคนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ นาทีที่ เจ็ดสิบสาม เวียดนามเล่นแรงแต่กรรมการไม่เป่านะครับ จนไทยก็เอาคืนนะครับ วีระเทพโดนเหลืองที่สองกลายเป็นแดงออกนอกสนามไป ไทยเหลือ สิบ คนนะครับดราม่าขั้นสุดเลยครับ ผู้บรรยาย บี จี Sport นะครับ บ่นเลยครับว่านี่มันเกมอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ไทยก็เหลือ สิบ คนนะครับ ก็ถือว่าเล่นยากมากขึ้นเยอะเลยครับ ผู้เล่นน้อยกว่าจะบุกก็ยากจะรับก็ยากนะครับ โมเมนตัมก็ดูจะเหวี่ยงกลับไปทางเวียดนามอีกครั้งครับ มาถึงตรงนี้แอดว่าปัญหาส่วนใหญ่ก็ล้วนมาจากกรรมการนะครับ ถ้ากรรมการเคร่งครัดไม่ปล่อยเกม การต่อสู้กันด้วยฝีมือล้วนๆก็จะเกิดขึ้นในเกมอย่างสวยงามครับ มาถึงนาทีที่ แปดสิบสอง นะครับ สถานการณ์ก็เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อเวียดนามพยายามโยนเข้ากลางนะครับ พรรษาเตะสกัดพลาดครับ เข้าประตูตัวเองไป สกอร์ต่อ สกอร์รวมตอนนี้นะครับ ไทยก็เลยกลายเป็นตามเวียดนามอีกครั้งครับ ที่ สามต่อสี่ นะครับ แถมไทยยังเหลือ สิบ คน ปวดหัวเลยครับ ส่วนนาทีที่ แปดสิบหก นะครับ ไทยก็บุกเข้าไปในเขตโทษนะครับ ก็เกิดการปะทะกันในเขตโทษ ทีมไทยล้มลงนะครับแต่ว่าพอมาดูจากภาพช้าเวียดนามน่าจะสัมผัสบอลก่อนนะครับ ก็เลยไม่กลายเป็นลูกโทษไปนะครับ พอมาถึงช่วงท้ายเกมนะครับ ไปถึงช่วงทดเวลา สิบห้า นาที ทีมไทยก็ได้โอกาสโหมบุกหลายครั้งครับ มีโอกาสได้ เอ่อ เฉียดได้ประตูหลายหนเลยนะครับ แต่ว่าก็ทำประตูไม่ได้ครับ ส่วนเวียดนามก็ชุดเครื่องนอนโตโต้ครับ นอนถ่วงเวลาบ้างอะไรบ้างตามภาษาฝ่ายที่ได้เปรียบนะครับ สุดท้ายก็เลยเป็นทีมชาติไทยครับที่ทำไม่สำเร็จเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เวียดนามไปนะครับ หลังจากเหตุการณ์พลิกกลับไปกลับมาตลอด แล้วก็เป็นเวียดนามที่ได้เถลิงแชมป์อาเซียนไปในสมัยนี้ครับ ยังไงนะครับก่อนจบไปนะครับแอดก็อยากจะบอกแฟนๆชาวไทยเหมือนเคยนะครับว่าเราสามารถเชียร์ได้เต็มที่ครับแต่เมื่อถึงเวลาปล่อยวางก็ต้องปล่อยวางนะครับเพื่อไม่ให้จิตใจเราหดหู่ครับแล้วก็อยากให้คนไทยมีกำลังใจให้กับนักกีฬาให้กันนะครับนัดนี้มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ครับก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากแอดพูดผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าพูดไม่ถูกใจท่านใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ